สวัสดี สวัสดีครับ สวัสดียามเช้า อันนี้เป็นบรรยากาศก่อนที่เราจะออกเดินทางกลับลงไป หารถที่เราจอดไว้ข้างล่างนะครับ แล้วเดินทางต่อ นี่ครับบรรยากาศ บรรยากาศขาลง ขาลงจากห้วยกุ๊บกั๊บ ไปจนถึง ลานจอดรถที่เราจอดเพื่อเปลี่ยนรถเลยนะครับ บรรยากาศการเดินทางจะเป็นยังไง รอติดตามรับชมได้เลยนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ปูเข็มด้วยนะครับ ครับบรรยากาศหลังจากออก ออกจากที่พัก ถนนดีนิดนึง หลังจากนั้นก็จะเป็น ถนนดิน ถนนดินลูกรัง ยาวๆเลยครับ ขาลงก็จะเร็วกว่าขาขึ้น ว่าลงอย่างเดียวเลยครับ ไม่มีขึ้น รับรองตับไตไส้พุง ตับไตไส้พุงนี่มีขยับเขยื้อนแน่นอนครับ บรรยากาศในช่วงแรกขาลง ถนนค่อนข้างจะแคบนะครับ แต่ดีที่ เขาเขาไม่ให้เอารถส่วนตัวขึ้น ไม่ว่ารถอะไรก็ไม่อนุญาตให้ขึ้นนะ เพราะว่า อาจเกิดอุบัติเหตุแล้วก็ กระจายรายได้ ให้กับแหล่งชุมชน
มาปลูกบ้านปลูกอะไรไงนะ
เนี่ยอย่างเงี้ยมัน
ดอกบัวตองแล้วเป็นไง
ตองไม่ออก
เวลาน้ำมา
ออกไปแล้ว
พฤศจิกาไป
ตองไม่ต้องสอนครับทุ่งดอกบัวตองผมไม่ได้ไปเลยเนี่ย จะสาไปทุ่งดอกบัวตองมายังแม่สอน
รอบ
ยังไม่เคยไปเลย
ไปเป็นครั้งแรกเลยอ่ะก็เล่ากันอยู่นะประมาณอายุเริ่มทำอาชีพเนี้ยสามสิบสามอ่ะลุย
ต้องเดือนพฤศจิกา
ใช่ ผมไม่เคยไปดูเลย
ไปตลาด
เดี๋ยวนี้มันเป็นแบบครอบครัวจะไปสมัยก่อนนะเดิมๆนะเผาทั้งลูกเลยนะ มือเอาไว้ตรงไหนก็ไม่ได้ไว้จักรแลก็ไม่ได้ไว้หน้า
มันก็คงเหมือนดอกไอ้อย่างนี้นะคะ
หมดทั้งลูกเลยอ่ะ
พันมันจะไม่หายไปไหน
แล้วมันก็มีไอ้นี่แหละไอ้ตำรวจตชดอะไรนี่แหละ เออมีข้างบนนะ ตามไปไกลยงตามอยู่นะแหม
ดูสิดูทาง
ก็เลยตั้งฉายาตำรวจมันไม่ได้
ลงลงลง
มีวัด
วัดไว้วัด
วัด
นี่พระ
ลงมาใช่ไหม
ฉันออกฉันลุกกระโจมออกจากห้องน้ำเสียงจะทวงเรียกป้าสาว
ไม่ต้อง พาไปตามที่มี
ถาม ถามพี่กอยที่บอกโอ้ ออกมาชุดนี้พี่กอย
ตกใจ
อาบน้ำร้อนเนี่ยมันก็เออมันดีอาบน้ำเออ หัวเก้าคนเลยนี่ก็ยังไม่ถึงมั้ง
ยังยังแปดโมง สี่สิบ
โอ้อยู่ทำไมอ่ะมันร้อนแล้วนะ
ไม่เราก็ไม่เราก็นึกว่ารถเขาจะขึ้นมารับไง
เฮ้ยใช่รถเขาอยู่ตรงนี้เองข้างหลังบ้าน
อยู่ข้างหลังที่เรากินกาแฟ บ้านเขาตรงนี้
เราก็งงเลย
แต่อากาศดีนะ
ได้ยินเด็กเจ๊ตวงเรียกออกไปจากห้องน้ำโอ้ยอะไรอยู่ตรงไหนแล้วตรงนั้น
จัง
อากาศที่แบบบริสุทธิ์อ่ะนะอากาศชื่นใจ
เตรียมหมด อืม
ผสมสีอะไรเงี้ย
เราไม่ได้เอาใส่เอาใส่อากาศกลับไปฝากผัวบ้างอะ
เอากล่อง
อ่าไปถึงไปถึงก็เอาแกข้าวมาเพื่อ
อ๋อนู่นในที่เรานอนนู่นนะ
นี่นี่
ใส่ขวด
มาถึงข้าวมาเพื่อ
ครับ
ใส่ขวด
แต่จะโดน
ใส่หน้าเลย
เฮ้ยแต่สามีเขาดีเขาจับฉลากได้ดีก็ได้เบอร์หนึ่ง
ประหยัดไฟเบอร์
เวลาอยู่ครบๆก็ได้เล่ากัน
เออ
ยงจะขัดกันมามั่วเหรอ ลูกฉันก็แจ๊เจ๊เผาไปแล้ว จับก่อนไงผมไม่ได้ดีเลือกก่อนโอ้ย
แล้วสรุปว่าเขาเผาวันไหน
ไม่กล้าถามอ่ะไม่รู้แต่คืนเนี่ยถาม
เออ เผาวันอาทิตย์แล้วก็ไม่รู้เรากลับวันไหนกัน เรากลับวันอาทิตย์เรากลับวันอาทิตย์
น่าจะไปถึงบ้านก็เปลี่ยนเครื่องทรงเลยน่าจะมี
เนี่ย
เออ
สวย
จะเป็นชุด
จะทันหรือเปล่านะ
อ่าน
แต่แต่ คุณบอกว่าส่งไปหนองงูเหลือม
อ่าใช่ไปไหนเนี่ย
อ้าวแล้วจะไปไงงูไม่เล่นเราแย่เลย
งูเหลือม
งูไม่เล่นเลยเนี่ย
เพราะว่า ยังไงมันก็ต้องพี่ต้อยอ้อยไม่อยู่ใช่ป่ะไอ้อ้อยยิ้มก็บอกแม่มัน
อ่าลูกเขา
มิมก็บอกมิมมาถามว่าสามมึงรู้ยังบอกรู้แล้วมึงรู้ได้ไงอะเขาถามบอกว่าเจจี้บอกเจจี้โทรบอก
แล้วพี่โยงเขาจะไปเหรอ
ไอ้
ไปเออ
เหรอ
ก็เหมือนอย่างเราเนี่ยแบบไม่ได้ดูกันนาน
เออ
เหมือนเหมือนดูเหมือนเราเลย
เขา เขากลับมาถึงบ้านพร้อมเรานี่แหละชุดนั้น
อ๋อ
พอๆกันนั่น
คนรู้จักจะต้องไปนะอดีตสามีไม่ไปได้ไง
แหมบวชลูกพี่อ่อนไม่นานนี่ยังแซวคุณแม่
อ๋อเขาก็ดีกันอย่างเงี้ยไง
ไม่ดีแล้วก็มันนานมาแล้วอะเขามาบอกก็ไปก่อน
โอ้รถคันนี้จอดตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ก็ไอ้หนูอะ
น่าลงมานอนอยู่สวนแล้วเหรอครับ
อืม
พอตาในตุ้ยตายมันมาบอกเรายังไปเลยคนยังงง
เออก็รถเสีย
ไปหน้าหวานหรือภรรยาหนู
อยู่สองทาง
น่าจะเสียว่ะ
คนมองฉันเหมือนนางเอกเลยอะ เอามันมาบอก มาบอกเราว่าพ่อมันตาย
เหรอ
เออเราก็ไปดิ จะหาว่าเราไม่แน่แล้วจะไม่มีอะไรแล้วไปค่ะ แต่งตัวสวยด้วยคนมองใหญ่เลย เรามีไม่แน่อ้าวเราเรา
บอกว่า นี่อดีตภรรยา
เราถือว่าเรา
มันไม่มีอะไรแล้ว
เราถือว่าเรา ถ้าเป็นนั่งไม่ไปคนจะหาว่าแม่รักคือห่วงด้วย
อ่า เออ
ไปแม่งเลยนั่งหน้าด้วย
อืม
ข้ามแบบนี้ค่ะ ไม่ดูในงานนะ ไอ้สิ่งเรียนล้วนน่ะเดินเข้ามา สาวขอแสดงไอ้ขอแสดงความยินดีด้วยจ้ะ ใส่กระจับมือหัวเราะนะกำลังต้อยหัน บอกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรเขายากเขาได้ของเที่ยวเลย โอ้ยพวกยินดีกันบาละอีเดือนก็จะตามแสดงความยินดีด้วย เพื่อนแต่ละคน
ในงานเนี่ยหัวเราะกันกิ๊กกักกันไม่ได้เศร้าโศก ไม่ได้สลด
น้อง น้องบอกเก็บอาการน้องเรียกไปถ่ายรูปหมู่มัน ไปฉันไม่ลงเฟซนี่แหละแชร์แชร์ตอนตอนช่างภาพถ่ายหน่อยนึง ไม่ดูอีพิมพ์มา ตอนตอนพวกไอพิมพ์ตายบอกทีมึงเก็บอาการมันอีเหี้ยรับแขกหน้าว่ามา เขาเผาเสร็จเผาเสร็จเย็นมันไปนู่นเลยอะไรวะ ไปอะไรกันวะใส่ชุดสีเหลืองทอคาตะวันเต้นไงบอกอีเหี้ย มึงเก็บกัน นัก นี่พี่อยู่นะพี่อยู่นะทีมึงเบาๆหน่อยมึงเบาๆหน่อยมึงเก็บอาการ
ปลดปล่อย ปลดปล่อยเขาเรียกได้ปลดปล่อยไง
ปลดปล่อย
ปลดปล่อย
แต่ละคนนี่ คนมันไม่เหมือนกันนะนี่จริงๆนะบางคนเขา เขาห้าเขาบางคนเขาห้าคนเลี้ยงอะไรแล้วมันจะมาเลี้ยงแล้วแก้คนนี้ เอามาให้เรา
เลี้ยงมันนะสิ
ก็นั่นน่ะดี
หาเรื่องทำไมอ่ะ
เออ เรียกไม่ได้ไม่ได้ โอ้ เอาสิคะ
เด็กนักเรียนขี่รถเก่งมากนะ
อยู่ให้มีความสุข อย่าไปเอาความทุกข์มาทำไม
ไม่ใช่ว่าเราจะแบบอยู่ตุ้ยเมื่อต่อตายเรื่องของมัน
ขี่เขาขี่ตั้งแต่เล็กแล้ว ชินกับสถานที่
ไปดีแล้วไม่สนใจแล้ว
ได้ตัวขาวขาวนะ นะ
อืม
มันมันอาการมันดีนะผิวพรรณมันแบบ
โอ้
เดือนหนึ่งสามสิบวัน
แกลงเกียร์สี่เปล่าเนี่ย
อยู่บ้านยี่สิบวันยี่สิบวันเที่ยว
เกียร์สอง
ที่งานยังพออีตา ก็มีคู่แต่มันเตะมันตาย
เกียร์หนึ่งมันอื้อนะ น่าจะเกียร์สองสองสาม
มันไม่อื้อไม่ไม่อื้อเลยนะ
ว่าเลยบางที
เกียร์หนึ่งมันจะอื้อไม่สองก็สาม
ไม่มีที่ไปนี่ยังไม่รวมไปเสาร์อาทิตย์เองกับลูกห้ามลงเฟซนะไปก็ดีไม่ลง
โอ้โหตับไตหมดเลย
ย่อย
จริง
ส่วนมากถ้าไม่ได้ไปไหนอะไรกันที่จะเป็นคนชวนลูกไปแล้ว
มันต้องปล่อยยางให้ออกนิ่มๆหน่อยขึ้นเขา จริง
รุ่นรุ่น
อ่ะสูตรเขาว่า
ลูกไปทำแผลแม่อยู่บ้าน
ที่จะอยู่เลย
งั้นมันเด้งนะ
บ้างก็ได้กูไม่อยากอยู่
มันจะโดนไอ้นี่แทงนะครับ
ให้ออกอืมไม่นั่นหรอกไม่นิ่มถึงขนาดที่ว่านั่นไงนิ่มพอที่ว่า ไม่ให้นิ่มจนเกินอ่ะไม่ให้แข็งเกินอ่ะ แข็งมันโดด แล้วก็ล้อมันจะไม่ค่อยเกาะถนน
เนี่ยที่ก่อยนะขับ
ขึ้นเขาเนี่ย
นะ แต่ละพัวลงมาเลย
โอ้โห
พัดลง ลูกของเขาเก่งแล้วแล้วมันไหลปีแล้วปีปีไหนดินสไลด์นะ
อืม ดินสไลด์
ต้องค่อยๆเทปูนไปทีละนิดละหน่อยเดี๋ยวรถมันจะชนกัน
อืม
มัน
ได้
มันต้องเทหน้าแรงอะพี่นะเพราะว่ามันมันรู้ก็
เนี่ย
นั่น
ทำนี้ได้คือ
ค่อยๆทีละหน่อยละหน่อยเดี๋ยวก็เชื่อมกัน
ใช่งบอยู่ที่งบด้วย
ไป ไปเที่ยวที่นอกบัวตองสมัยก่อนนะ กลับ กลับกลับกลับวันที่สิบห้าอะไรเนี่ยเราต้องกลับกลับตรงคนกระยง ไปรถตู้สองคันรถเก๋งคันรถเช่าไปกลับสองคนกระยง คนทางนู้นบอกว่าถ้ารัดไปเนี่ยมันจะเอาไปออกลีเถิงออกตากอ่ะ แต่ต้องออกให้ ให้เสร็จให้ก่อนมืดอ่ะหวาแดงอ่ะ
เออ
ยังมาเลยเพราะว่าเรามีเฮ็ดเลยบอกมันเฮ้ยใจมันมันลอกเราไปมันแล้วมันไม่มันบอกมันบอกแล้วมันจะกลับก่อนที่สี่ไปเป็นบัสบอกบัสมือชกบอกทีหลังมึงต้องมาชวนเลยบัสมือชก
เพราะเราต้อง
ตรงนี้ก็ลาดได้
เราต้อง
ทำงาน
ยาวเหมือนกันนะ
เออ
เออ
คะพี่หยอง
บ้าไหม
เราต้องมีงานทำไม่ใช่
ลาดได้
เราไป
ว่า
ยาวอยู่
สนุกเออ
ยาว งบมีแค่นี้ไง
ยังไงเราก็ต้องกลับบ้านก่อนเพื่อวันหนึ่ง
ใช่เกิดอึกอักอะไรมันไม่ได้ไง
ใช่แล้วตอนนั้นลูกก็ยังไม่ได้โตลูกยังไม่ได้ช่วยอย่างนี้ปะ
ปะโหลก็แนวนี้แหละเว้ย เป็นดินอย่างนี้แหละครับปะโหล
ไอ้ตอนนั้นมันต้องเดือดร้อนไปไม่ทันเราไปส่งแล้วมันก็มีลงมีลายเดี๋ยวนี้พอมันไม่มี
เออ
แล้วสมัยทักษิณนะ เพราะสมัยทักษิณมันยังไม่รู้ว่าจะเอาแฟกมาเทียบบ้านใครเลย
ของแท้
สมัยทักษิณเขาหยุดกันเยอะนะแต่ของไทยยงยังไม่หยุด โอ้คนแมนไม่ชื่อเคยโดนป่ะสมัยทักษิณ
หยุดหยุดหรอกค่ะ พี่ชายมาด่าถึงบ้านเลยอีกหน่อยบ้านก็จะไม่มีให้ลูกเต้าอยู่
ฉันจะไปฉันต้องตักสมัยทักษิณหรอกโอ้โหที่บ้านเลยอะ
อะไรอะไรเก็บไว้ของแบบของเรื่อง
บอก
พี่ชายแบบด่าใหญ่เลย
ลุงลุงหยุดไหมลุงบอกฉันจะไม่หยุด ให้ลูกผมอยู่หนองแดง แล้วสมัยนั้นไม่ไม่ไม่มีไม่มีไม่มีไลน์แบบนี้ด้วยนะ
ต้องใช้แฝก
แฟกต้องไปเสียบบ้านคนไม่ต้องใช้ใช้โทรศัพท์เราให้ลูก มึงดูเลยสองร้อยขึ้น สองร้อยขึ้นสามร้อยโทรบอกแม่ถ้าผู้ชายไม่เก็บม้วน เป้าเป้าเป้าอะสมัยกรมบางกรวยอะ
ยังนึกถึงกรมเลยสามหนึ่งหนึ่งที่จำตายเลย จะนั่งกองกับพื้นอ่ะ
แล้วแล้วยิ่งหนูอ่ะแล้วหนูมีหนูกับน้องมันที่เด็กคนเลย เขาให้ถึงเป็นโรคกันเขานะ
อ่า
สมัยนั้นเตี้ยกับม้าเขายังอยู่อ่ะ ถ้าไม่มีอะไรไม่มีที่ไปเลยสาวไปอยู่ทับตะแกโอ้แต่ก็เจอคนดีๆเยอะนะว่าเป็นบ้า ไม่หนูอ่ะ จะไปเจอเขา
โอ้ย
ไปเจอเจ๊จื้อเจอพี่เขาเจอข้าว
โอ้ย
กระโดดลงไป
เออ
กระโดดลงไป
เออ
ดูพี่หยองนั่งไม่ติด
เด้งเป็น มันอยู่ท้ายไงมันโดนเนี่ยเนี่ย
สมัยกรมบางกรวยอ่ะฉันรู้ว่าหวยมันออกสามหนึ่งหนึ่งมีคนมาบอกซื้อหน้า
เขาไม่ยอดเขาเรียกเขาไม่ยอดใช่ไหม
ได้เลย
ไม่ยอดมันไม่ยอด
ซื้อนะสามหนึ่งหนึ่งแล้วก็โต๊ะสามหนึ่งโต๊ะหนึ่งหนึ่ง
ปล่อยไปตามนั่นเลย ไม่ยอด
พูดแบบนี้เลยนะไม่เชื่อไม่เชื่อเลยไม่เชื่อเลย พอหวยออกมาคน บอกมาเล่นกับเราอ่ะ
ลองเถอะ
เจ็บกองอ่ะเจ็บกองกับพื้นอ่ะ
หวยมันมาจาก
เห็นเบรกป่ะ
หวยมันมาจาก จากกำนันนง
กำนันนง
หวยมาจากกำนันนงแล้วผู้ใหญ่กรม
หวยมาจากกำนันนง
ผู้ใหญ่กรมนะรู้
พูด แล้วก็แพร่กระจายทั่วลำปะหมอ
ใช่
เพราะว่ากำนันนงเขาอยู่ฝั่งโน้นแล้วเขาย่าอยู่ลำปะหมออ่ะ
ใช่ ใช่แล้ว
โอ้คนลำปะหมอมาบอกไม่เชื่อ
ไอ้เฟื่องอะเฟื่องมันเป็นเมียไอ้เฟื่องมันสนิทกับฉัน
อ๋อ
ไอ้เฟื่องอะมันบอก
ต้องเปลี่ยนแผน
เฟื่องมันบอกฉัน
เออ
ไม่เชื่อหวยบ้าอะไรจะมาโต๊ะหนึ่งหนึ่ง
ไป
เออสามหนึ่ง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 สาม
สามหนึ่งหนึ่ง โต๊ะหนึ่งสามโต๊ะหนึ่งหนึ่ง
เออ
โดนหมด
สามหนึ่งหนึ่ง
โอ้โห
โดนหมด
โหแล้วมันเล่นกับเราอ่ะเราไม่เชื่อ
อ้าว
แล้วมันไม่ได้มางวดเดียวนะพี่หยอง
ใช่ใช่
เราไม่เชื่อว่ามันจะออกใช่ไหม
โอ้โหฉันฉัน
โอ้หวย
ก็เหมือนกับ
ชอบแค่อย่างนี้
บ้าอะไรออกหนึ่งหนึ่งแบบ
เหมือนกับแปดแปดอะนะ
แทบจะนอนกองอ่ะ
<laughs> มันไม่ออกแน่แปดแปด
หวยพวกนี้จำไว้เลยเขาล็อกมาเลยอะ
แล้วพอปลายปีหลายปีเลยนะที่เขาอั้นอั้นสี่หนึ่งหนึ่งสามหนึ่งหนึ่ง
แล้วแล้วแล้วเจ้ามือมันก็เปย์เลยนะเอาครั้งที่ห้ามันอะไรไม่รู้
โอ้โหอะไร
มวนนะ
ปวดหัว
ที่ติด อะไรที่ติดห้าไม่เอา
เอา รางวัลที่ที่หนึ่งครั้งที่ห้าห้าเฮลแล้วไม่รู้
เออ โอ้ยเราก็โดนด่าไปเถอะด่าแบบโอ้ยเครียดใช่ไหมถ้าหวยเครียดมาก
โดนจน แล้วแล้วแล้วฉันมาได้ฉันมาได้เยอะไอ้นี่ตัวหนึ่ง ห้าสองสองห้าแล้วเด็กฮอนด้ามันมันมาแทงตัวสองพัน มันถามว่ามันบอกว่าแม่ เนี่ย เขาได้กันมาเลยนะมันถามว่าได้อะไรสองห้าฉันบอกมันแทงตัวสองพันบอกเอาพี่แทงสองห้าฉันไม่กลับห้าสองไม่ต้องกลับแม่เอาตัวกลับสองร้อย
เออ
เฮ้ยจริงเหรอ ทุบสองห้าขนาดนั้นแล้วบังเอิญเราไปได้ที่ที่ถ้ำเพียงอ่ะสี่ห้าสองได้ห้าสองเราสี่ใส่ไง
อืม
ฉันก็เลย
อืม
โอ๊ย
เติมศูนย์ไปเลย
ไม่ ไม่ลงล็อกไม่ลงล็อกท่องไว้ในหัวใจเลยว่า สองห้าของฮอนด้าสองพัน แล้วสมัยนั้นในเครื่องก็มาช่วยนะมันชอบด่าเกลียดมันประจำเลยเครื่องมัน
อ่า
มันตีอ่ะ ปุ๊บก็ดีใจเลยเดี๋ยวเราจะลงล็อกซองสุดท้าย พอใกล้เวลาลงล็อกกูตายเฮ้ย สองห้าห้าสองจำไม่ได้สมองกูตายตายกูตายแน่เลย
มันตัวไหน
ตัวไหนถ้าออกผิดใส่สองร้อยกูซวยเลยกูต้องออกพันแปดใส่แมงเขาเลยสองห้าห้าสองใส่เลยสองพัน
ห้าสอง
ใส่ใส่ของตัวเองสองพันสองพันสองรอบใส่ไปสี่แล้วก็ใส่ไปหกพันเลยตัวนั้นนะแล้วใส่สี่ห้าสองไปอีกโอ้ย
ฟังยับเลย
หวยออกฟันเลยคิดไม่ถูกข่าวกระโดดกอดร้องไห้เลย
เดี๋ยวนี้มันไม่มี
แล้ว
หวยหลุดมาแบบ
แล้วอีตัวคนซื้อแล้วมันมันสองพันสองร้อยสมองเรายัง เราคิดต้องคิดคิดไม่ออกแป๊บเดียวคนซื้อโทรมาแม่ หนูชื่อแม่ก็ดีนะหนูใส่สองพันหนูได้เลยไม่งั้นหนูได้สองร้อย
อ๋อแสดงว่ามึงซื้อสองร้อย เออมึงซื้อสองร้อยเออ
ได้พันแปดร้อยเลี้ยงโอ้โห สั่งเบียร์สั่งเหล้าเลี้ยงโอ้ยเลี้ยงที่หนองแดงเลี้ยงมาตั้งที่บ้านที่เราลง เลี้ยงมาตั้งกับเลี้ยงโอ้โหกินกันคืนนั้น
เดี๋ยวนี้มันไม่มีหวยหลุดแบบนี้อีกแล้วนะ
แบบนั้นเลี้ยง เลี้ยงนะไปเลี้ยงนะมึงทำกับข้าวเลยข้าวไปซื้อทำกับข้าวกินกันคืนนั้นโอ้โห แล้วเรียน งวดนั้นฉันงวดนั้นฉันได้ ค่าค่าห้าพันหรือไงอ่ะงวดนั้นฉันได้เก้าแสนอยู่เวียนคนเดียวนะ
เรียนสั่นไปเลย
นี่
ขาสั้น
แล้วก็
ใครใครกลับเลยเอ๊ะเป็นไรตาย
เขาก็หมดทีนี้แล้วเขาจะเอาที่
ไม่กลับไม่กลับ
แล้วเขาจะเอาที่แปลงนะให้ฉันแปลงที่น้องเขาอยู่ทุกวันนี้ที่ตรงโค้งอ่ะ
อ๋ออ๋อ
จะให้พี่ฉันเลย แล้วก็คิดดีเลยค่าไป ฉันไม่เอาฉันบอกเจ๊ฉันไม่เอาหรอกฉันไม่ขนาดนั้นฉันก็เคยยากยากลำบากมาก่อน
เบรก
เบรกเสียตันลงปล่อยหมดเลยเว้ย
เอางี้แล้วกันเจ๊ผ่อนให้ฉัน
โอ้โห
เขาผ่อนให้ฉันหลังม้วนอ่ะ
ตับตับกระเด็น
ฉันไม่ว่าเลยที่เรื่องมันผ่านหมดแล้วเขาตายไปเลยผมพูดนะ
โอ้ยมีหยอดให้มั่งเลยพ่อ
ให้ฉันงวดหนึ่งแสนสองแสน สาว
กูลงอย่างเดียวเลยโลดเลย
เจ๊ค่ะเจ๊จำผิดไม่ได้เลย
ขับแท็กซี่ไม่ได้นะแบบนี้
โกงไง
ตอนนี้ฉันก็เลยบอกว่า
ไม่อยากจะพูดเลยคนคนนี้
แต่ขอให้ฉันหมด
ไม่อยากจะแฉ
แต่ขอให้ฉันหมด
มันตายไปแล้วก็ช่างหัวมัน
แต่ขอให้ฉันหมดนะ
มันลงเร็วแล้วมันต้องใช้เบรกเยอะ
ฉันก็บอกว่า
ไม่เมนเบรกเลย
เจ๊
อืมเนี่ย
จ้า
เบรกไม่เขาเรียกเบรก
ก็บอกว่าเจ๊เอางี้
มันร้อน
เจ๊ผ่อนให้ฉัน พอหวยออกปุ๊บห้าหกวันเขาก็จะโทรฉันไปเอา สองแสนแสนหนึ่ง อะไร
ที่ช้างนั่นแหละ
แสนหนึ่งวันนี้วันนี้เจ๊หมุนไม่ทันเลยสาวเอาไปน้อยเลยนะแสนหนึ่งเอาไม่เป็นไรเดี๋ยวฉัน
เออ เออ
แต่เขาก็ผ่อนถึง
ไม่มีสระว่ายน้ำด้วย
ถึงแล้ว
ถึงแล้วครับ
เขาก็ผ่อนถึงหมดนะ
โล่งเลย
ถึงแม้ไวนะ
ฮะ
ไวนะ
ถึงแล้วอากาศลงมาเร็ว
เออ
มัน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 ไม่เหมือนขาขึ้นขาขึ้นมันต้องขึ้นเนิน
เขาผ่อนเขาผ่อนจนถึงหมดแหละ เขาก็ยังพูดเลยนะตอนเขาใกล้ๆจะตายอ่ะเขาว่าถ้าไม่งั้นนะ
นี่ถ้ามันหยอดหน่อยนะจะนิ่มไป
รถขึ้น
ที่แปลงเนี้ยมันต้องเป็นของไอ้สาวไปแล้วเขา
รถขึ้น
สวนรถสวน
บอกว่าฉันไม่เอาหรอก
สวนไปได้นะ
แล้วเขาก็เลย
ได้
เขาฝีมือกันแล้วเนาะ
ไปแลกกับเยียน เยียนจะใกล้กับบ้านนกที่มรดกจะแบ่งกัน
ระยะรถลงจะจอดให้รถขึ้นเลย
เขาก็เลยให้นกปลูกกัน
อ่า
แล้วก็ให้ยายเรียนไปเอาโค้กเออ
ให้เยียนมาอยู่ตรงนี้ ฉันบอกนกทำไมไม่เอาตรงโค้งเขาทำรั้วไปแล้วใช่ปะ
เออ
นกมันบอกไปเล่นได้แม่ แล้วตรงที่นกมันตรงที่เอาน้อยตรงโค้งมันเยอะ
เออ
เจ๊ฉันแสนก็ ก็เหมือนจะแลกกันเลยอะ
เออ
รั้วด้วยอะไรด้วยอะ มันบอกว่าฉันไม่เอา
แต่ตอนนี้แพงแล้วนะที่แถวนั้นน่ะ
มันบอกว่า ฉันไม่คนเราคบกันพวกอะ
โหนักซอกเลยตรงนี้นะโค้งเนี่ยนะเมื่อวานกระโดดบึ้งเราโอ้โห
ไม่ได้คิดอะไรอะ เอาไม่ลงเจ๊
เอว แทบแย่เมื่อวานมันถึงจะ
เออก็สงสารด้วยหนูเราก็เคยคิดว่าเราก็เคยแย่มา
ลงล็อกตรงนี้ไงกระเด้งกันนะโค้กัน
แต่ไม่รู้เรื่องเจ๊แล้วตอนนั้นฉันไม่รู้นะ
โอ้ยกึบกึบ
รอดรอดแล้วรอดแล้ว
เขาว่า เนื้อศีรษะอะจะเบียนอะปากรอดแล้วเอาฉันไปพูดกับป้ายุจนฉันเสียหายมากเลยแล้วพอยายเบียนตายป้ายุมาถามบอกเขาตายไปแล้วที่ไม่มีข้อแก้ตัวหรืออะไรแล้วแต่ว่าจะเชื่อใครจิ๊บเล่าแบบนี้ แล้วจิ๊บก็ไปด่ามันแบบสามบ้านแปดบ้านได้ยินกันทั่ว ถ้ามันไม่จริงเราจะมีหน้าไปมีด่ามันเสียงที่ไม่ได้เบาเลยนะ โหรัดเลยอ่ะเจ๊แน่จริงไหมล่ะไปหลวงพ่อโนไทย เรื่องอะไรเราจะต้องไปสาบานของมันไม่ได้จริงเราก็ไม่จำเป็นต้องสาบานอ่ะเสร็จแล้วจิ๊บก็ไปอีกคนนึงกำลังจะถวายเทียนพรรษาขึ้นไปจุดถวายเทียนหลวงพ่อโนไทย
อยู่ไม่มีใครผลักไป
เจอมันหน้าหน้า
อืม
หน้าหลวงพ่อเลยปะขึ้นไปเดี๋ยวนี้เลยนะแน่จริงขึ้นไปเลยจิ๊บพูดเสียงดังมากใครก็เห็นใครก็ได้ยินแบบ แฉมันแบบแรงมากอ่ะ
แต่ความจริงอ่ะไม่
มันถูกนะมันซื้อหวย